สวัสดีครับวันนี้ วันที่ยี่สิบสอง สิงหาสองห้าหกเจ็ดนะครับ เวลาสองทุ่ม ห้า ห้าสิบเก้านาที ก็พบเจอการตั้งด่านนะครับของสน.พระโขนง อยู่บริเวณปากซอยแปดสิบห้า อ่า อะไรเขาโวยวายโวยวายเจ้าหน้าที่เสียง อ่ามีการน่าจะมีผู้หลบหนีนะครับ มีผู้หลบหนีไล่ตามไปละ เกิดอะไรขึ้นนะพี่ หนีเหรอ
มันตรวจอะไรไม่รู้แล้วก็ได้กระเป๋าไปแล้วไอ้นี่ มันจะจับแล้วเด็กก็ถอดเสื้อ กระชาก วิ่งหนีไป
น่าจะมียาหรืออะไรมั่ง
น่าจะมียาไม่งั้นมันไม่พิรุธขนาดนั้นหรอก
อ่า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 แต่โหกว่าพี่เห็นพี่เขากว่าจะสตาร์ทมอไซค์ได้
ตำรวจก็อยู่นู่นไง
ใช่อ่ะ
ไอ้นี่มันอยู่นี่คนเดียวคงจะมันคงจะมีเคยมีอะไรเหมือนกัน
ไม่คือเข้าใจว่าเคยมีก็คืออย่างไอ้ไอ้ผิดนะก็จับไปเถอะ
เออ
แต่บางที เห็นไปตรวจค้นมืดๆอย่างเงี้ย อ่าแล้วบางทีเนี่ยไอ้ไฟสปอตไลท์เนี่ยผมขับรถผ่านอ่ะ
ผมยังกลัวเลยผมทำมาหากินจะพอเป็นกลัวเลย
ใช่ไหม
เออ ผมผมไม่กล้าไว้ใจพวกนี้หรอก
เออ
เราไม่รู้ว่าคืออะไรอะไรคืออะไร
ไฟส่องหน้าบางทีแบบโอ้โหเราขับมอเตอร์ไซค์ผ่านขับรถผ่านเงี้ยอย่างกูแสบตาทำไมไม่ปรับองศาให้มันแบบปลอดภัย
เออ ใช่ใช่
นะเห็นว่าพี่เขาบอกว่ามีการหลบหนีนะครับ ก็การตั้งด่านก็ ไม่ได้ทำให้รถติดนะ โอเคจุดตรวจค้นไฟส่องสว่างโอเคครับ ก็ไฟส่องสว่างเพียงพอนะครับ ก็พันตำรวจโทสาธิตศรีโมท เป็นป้ายชื่อผู้คุมนะครับแต่หัวหน้าด่านเป็น ร้อยตำรวจเอกไกรยงแก้วเดชาวงศ์ โอเคครับตั้ง จะเห็นเขาว่ามาตั้งตั้งแต่สองทุ่มครึ่งนะครับ มี body camera ทุกคนเปิดไม่เปิด ทำไมครับทำไมอะพี่ทำไม ทำไมจะจับไหมฟุตบาทพี่พูดดี ทำไม อาจจะยืนตรงเนี้ยจะจับไหมอาจจะจับไหม อาจจะจับก็จับพื้นที่สาธารณะนะ คุณน่ะ ปากเป็นไรครับ เป็นใบ้เหรอ พูดครับเออ ฟุตบาทนะครับประชาชนมีสิทธิ์เดิน มีแต่พวกคุณเอาของมาวางกีดขวาง นี่นะ เออเดินมาดูเฉยๆนี่นะ ตั้งพื้นที่ โพลิสไลน์ครับกั้นนะ เออเป็นอะไร ประชาชนเดินมาดูเว้ย ทำไมเดือดร้อนอะไรหรอ เออแปลกคนนะ อืม นี่นะ กั้นเอาป้ายมาตั้งแล้วยังไงก็พูดไม่รู้เป็นอะไรนะครับอ่า ไม่พูด จะยืนตรงนี้อยากจับก็จับอ่า จะยืนตรงนี้ พื้นที่ทางเดินคนน่ะฟุตบาท เออ เลขหมวกก็ไม่ติดกัน เออไม่เข้าใจ กล้องเปิดนะครับสามตัว เออ แปลกนะ อืม เออประชาชนจะเดินไปเดินมาสิทธิ์ทางเสรีภาพนะครับ เออเห็นนะมีผู้คนหลบหนีเราก็ไม่ได้ว่านะครับ อืม พี่ระวังเขาจับนะเขาบอกว่าพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่เขา เออเนี่ยชาวบ้านเดินไปเดินมางั้นก็ต้องจับให้หมดนะ เออไม่เข้าใจ เออโอเคครับเอออ่าเนี่ยนี่หลบหนีอ้าว ไม่ตามมาเออเวลาเขาหลบหนีจริงๆก็ไม่ตามนะบิ๊กไบค์ด้วยป้ายทะเบียนไม่ติด กับประชาชนที่มายืนดูเฉยๆเนี่ย อืมอืมเห็นเลยนะครับบิ๊กไบค์หลบหนีไม่จับนะครับไม่ตามด้วย โอเคครับเดี๋ยว มาผู้กำกับต้องตอบนะครับคำถามนี้ อืม